วันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map Roblox กันนะครับ กลับมากันแล้วนะครับ กับ map ไหนดีนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map แป๊บหนึ่งครับผมหากันนะ map ไหนดี ผมเอา map ตามพี่แตงฟอร์รัชชิ่งก็แล้วกันนะครับ map ที่พี่แตงฟอร์รัชชิ่งเขาเล่นก็คือ ผมเอาตามเขาแหละ เอา map dress real mod เลยอะ ผมเอา dress real เลยอะ เตะ dress real นะครับ อันนี้พี่แตงฟอร์รัชชิ่งเขาก็เคยเล่นนะ เดี๋ยวผมก็เล่น ผมเห็นพี่แตงฟอร์รัชชิ่งเขาเล่นอะ มาเล่นกันเลยครับ มาแล้วบุ๊กไม่ใช่บุ๊กฮาเว่นดิ แป๊บนึงครับ ไปเล่นกันเลยครับ ทำไมหน้าแปลกๆอ่ะ หน้าแปลกๆอ่ะ บุ๊กฮาเว่นอันไหนดี ไม่ใช่บุ๊กฮาเว่นดิ โอเค สองคนครับ อือหือ หนึ่งคนดีกว่าไหม โอเค เลยครับ มาเลย dress real mod มาแล้วครับ dress real mod จัดมาคลิปนี้เลยครับผม โอ้โห ทำไมอย่างนี้เนี่ย เอามาวาง เก็บไป โอเค เราก็มีพวก เอ็งเรามาซื้ออันนี้ก่อนปืน โอเค เราก็ซื้อลูกกระสุน 12 รอบ โห น้อยมาก เอาไปเยอะ โอเค ไปรับ โอเคนะครับ แล้วก็รับมานะครับ นี่ คันชี่ไรเฟิลป่ะ ไม่ใช่ดิ อันนี้อะไรเนี่ย เอาอันนี้ ผ่านรถไฟ เอาไปหมดเลย ใส่หมดเลย เราต้องใช้เยอะครับ ฐานรถอะ โอเค ประมาณนี้ เราก็คว้าไปเลยครับ เอาไปขึ้นรถไฟ เอาไปขึ้นรถไฟเลย รถไฟต้องมีเชื้อเพลิงครับ รถไฟต้องมีเชื้อเพลิงโอเคได้แล้ว เอาเมื่อกี้มีพี่เขามาส่งของนะครับก็เสียงอาจจะดังหน่อยขออภัยด้วยนะครับ โอเคเรามาต่อเลยครับ มา ตอนนี้นะครับเราก็จะได้แล้วนะครับ โอเค เราหยิบเยอะเลยอะดิ หยิบเยอะมากเลย ไม่รู้จะหยิบเยอะไปถึงไหน โอเคครับ เราใส่สัก4ก้อนไหม อีกสัก2ก้อนละก้อนแล้วกันอีก ให้หมดทั้งหมดนี่ก็เดี๋ยววางไว้ด้านหลังรถไฟเอา โอเคนะครับ เราจะไปกันตอนไหนดีเนี่ย โอเคเราจะถ่านขึ้นรถไฟนะครับ ไปต่อเลยครับ มาตรงนี้ เอาไปเลยเอาขึ้นรถไฟไป โอเคเราขึ้นรถไฟ เชื่อม โอเคครับเชื่อมเรียบร้อยนะครับ เราจะเชื่อมด้วยนะครับไม่นั้นโหลดรถไฟหมดแน่ครับ โอเคเราก็เอาขึ้นรถไฟแป๊บหนึ่งนะครับเราขอใช้เวลาไอ้นี่ก่อนนะครับ เราก็ใช้เวลาเอาถ่านขึ้นรถอย่างนานเลยครับ เอาอีกสักก้อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียเวลา เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่น map ปลูกสวนนะครับเดี๋ยวจะเล่น map ปลูกสวนเลยเดือนนี้เราจะมา3คลิปนะครับพรุ่งนี้ก็เหมือนกันครับ ไปกันเลยครับ ไปกันแล้ว โอเค มาได้แล้วโอ เคเรามาได้แล้วนะครับ เรามาแล้วตรงนี้เราจะถ้าเราเจอหมู่บ้านเราจะจอดนะครับ โอเค มา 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 อยู่ไหนอะ โอเคนะครับ เราไปกันต่อเลย นี่บ้านหมู่บ้าน เฮ้ย น่ากลัว เล่นคนเดียวด้วยนะ เล่นคนเดียวน่ากลัวเลยทุกคน ลองเล่นคนเดียวดูดิ น่ากลัวมาก มืดแล้ว จะมากันแล้ว เตรียมปืนไว้เลย เฮ้ย ออกมา ออกมา เฮ้ย โอ้โห ไม่จอดแล้ว ไม่ลง ลงไปก็ตายอย่างเดียวครับ อย่าดักกลางทางนะ โอ้ย มาเลยทีเนี่ย ข้างหน้า ข้างหน้าคืออะไร โอเค ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ